Vai para...
Quem será? Quem será? Quem será? Quem será?
Tailândia!
Tailândia! Parabéns, Tailândia! Aprenderam a sambar, será também? A nossa foto oficial de segundo lugar. Ana, parabéns pra Tailândia.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คุยหลังข่าววันนี้พบกับผมพุทธินันท์จันมาครับภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ครับเป็นภาพความภาคภูมิใจนะฮะของ ชาวไทยนะครับกับการที่ไป พิชิตรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะฮะในการแข่งขันนะครับเทศกาลพื้นบ้านนานาชาติโนวาพลาต้าครั้งที่ 18 ที่ประเทศบราซิลซึ่งเกิดจากฝีมือครับของ ทีมงานวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดจันทบุรีครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของกิจกรรมที่ได้ไปร่วมการแข่งขันว่าไปร่วมได้ยังไงบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงแล้วก็มีความรู้สึกยังไงที่ได้นำศิลปวัฒนธรรมของไทยนั้นไปเผยแพร่ครับผู้ร่วมรายการสองท่านวันนี้ครับท่านแรกครับคุณจิรพันธ์พึ่งบุญณอยุธยาครับรองผู้อำนวยการฝ่ายศิลปวัฒนธรรมวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีแล้วก็น้องเจจิราสุขหลายครับตัวแทนนักแสดงครับทั้งสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการนะครับ
ค่ะ
ต้องสอบถามว่าในการแสดงที่ไปแข่งขันครั้งนี้นะครับถามท่านรองก่อนแล้วกันนะฮะว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
เราไปร่วมได้ยังไงครับ
ค่ะ เหตุที่เราได้เข้าร่วมเพราะว่าเราเป็นสมาชิกของ ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านนานาชาติ ค่ะ แล้วก็ ทุกๆปีเขาก็จะมีการเชิญให้เราไปแข่งขันแล้วก็ไปแสดงไปเผยแพร่ค่ะ ค่ะ สับเปลี่ยนแต่ละ
ซึ่งถือว่าเป็นการไปเป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วในการแสดงตรงนี้ครับ ไปร่วมการแสดงเนี่ยเขามีขั้นตอนยังไงบ้างครับท่านรอง
ก็อันดับแรกเนี่ยก็คือในการแข่งขันของ festival นี้นะคะก็คือ ปกติจะมีชาติที่เข้าร่วมประมาณ 50-60 ประเทศนะคะแล้วเราก็ส่งคลิปวิดีโอ
ครับ
เข้าไปเพื่อเข้าไป ร่วมคัดเลือกกันก่อน ค่ะแล้วเราก็ติด1ใน
อืม
40 ประเทศแล้วก็เป็นการแล้วพอเข้าไปคัดเลือกอีกทีแล้วเราก็ติด1ใน 8 ประเทศสุดท้ายที่ต้องเดินทางไปแข่งขันที่ โนวาพลาตาที่บราซิลค่ะ
โอ้โห แล้วการแสดงที่เราเอาไปอย่างที่เห็นในภาพไปเนี่ย
ค่ะ
คือการแสดง อะไรครับ
อันนี้จะเป็นการแสดงรำซัดชาตรีค่ะแต่ว่าเราเอาศิลปะวัฒนธรรมเท่งตุ๊กของบ้านเราจังหวัดจันทบุรีเนี่ยไปต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมเหมือนเอาซอฟต์พาวเวอร์ไปอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องแต่งกายหรือว่าเป็นศีรษะที่ใส่ที่เห็นอยู่นี้ค่ะเราได้นำไปประยุกต์สร้างสรรค์ต่อยอดแล้วก็ได้นำเอาศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นไปเผยแพร่
ครับ อืม
ซึ่งชุดเสื้อผ้าชุดนี้ก็จะเป็นชุดนาฏยาชาตรีซึ่งเราต่อยอดมาจากเท่งตุ๊กเป็นการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
แล้วพวกการออกแบบชุดท่าทางการร่ายรำอะไรพวกนี้ครับอาจารย์
ค่ะ
ยังไงฮะเราเอามาจากตรงไหนหรือว่าออกแบบอะไรกันเอง
ค่ะ ก็เราก็ออกแบบโดยใช้ท่ารำพื้นฐานของเท่งตุ๊กส่วนหนึ่งแล้วก็ ครูอาจารย์ก็จะมีทั้งท่าน หม่อมหลวงวิสุทธิพงศ์วิไลวงศ์ท่านอาจารย์จันทรัตน์บำรุงพนิษฐาวรอาจารย์เจษฎากรเอี่ยมอุไรอาจารย์ทรัพย์สถิตทิมสุขใสแล้วก็อาจารย์ฐปณีหลีจินดาเนี่ยซึ่งอาจารย์ท่านที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยค่ะท่านได้ช่วยคิดออกแบบท่ารำ
อื
ในการไปแข่งขันในครั้งนี้เพราะว่าเรา
ม
คิดใหม่ทำใหม่เพื่อให้ เข้าวัตถุประสงค์ที่ โจทย์ที่เขาในการแข่งขันในครั้งนี้
อ๋อคือการแข่งขันที่เขาก็จะมีโจทย์มาให้เราด้วยใช่ไหมว่า
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเราก็จะเน้นในเรื่องของนาฏศิลป์พื้นบ้านเราก็ ด้วยความที่เป็นตัวแทนของเยาวชนจังหวัดจันทร์แล้วก็ตัวแทนประเทศไทยเราก็พยายามให้เอา อัตลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรีเราเนี่ย ไปสู่สายตาต่างชาติให้มากที่สุดค่ะ
เราไปนี่ถือว่ากดดันไหมอาจารย์เพราะเท่าที่ฟังนะที่คุยกันนอกรอบนะท่านผู้ชมก่อนที่จะเข้ามาในรายการสดวันนี้นะฮะท่านอาจารย์ก็บอกเหมือนกันว่าแต่ละที่อ่ะบางทีเป็นมืออาชีพไปเลย
ก็ ใช่ ก็กดดันนะคะเพราะว่า
อืม
ของเราเนี่ยก็คือเราเป็นคณะนักแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นทั้งนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ครูอาจารย์ที่ไปเนี่ยไปร่วมแสดงหมดเลยเพราะด้วยจากที่จำนวนคนเราน้อยเพราะค่าใช้จ่ายสูงค่ะ
อาจารย์เดี๋ยวก่อน อาจารย์ไปกี่คน
20 คนค่ะ
20 คนแสดงหมดเลยทั้งครูทั้ง
ค่ะ นักเรียน
นักเรียน
ใช่ค่ะ ต้องร่วมแสดงหมดค่ะเพราะเนื่องจากประเทศที่เขามาแข่งขันเนี่ยส่วนมากจะเป็นประเทศที่
อืม
อยู่ในโซนยุโรปเพราะฉะนั้นในการเดินทางเขาจะได้เปรียบมากกว่าเรา
อืม ครับ
ของเราเนี่ยเป็น ประเทศที่อยู่ในเอเชียประเทศเดียวเลยที่ได้ร่วมแข่งขันใน festival นี้ค่ะ
อืมอาจารย์หรือว่าอาจารย์ไป20 คนแล้ว costume แล้วครับแต่งหน้าทำผมแล้วครับ
ค่ะ อยู่ในนี้ทั้งหมดค่ะก็คือทั้งครูทั้งเด็กช่วยกันแต่ดีอยู่อย่างคือ เด็กวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีค่ะเวลาที่เขาเรียนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีวิชาในการฝึกประสบการณ์การแต่งหน้าทำผมแต่งกายเราจะมีการสอนจะมีคอร์สพวกนี้ให้เด็กเขาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่ไปก็คือ ช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งครูทั้งเด็กช่วยกันเพราะถึงเวลาไปแข่งขันจริงๆมันเวลามันน้อย costume เราเอาไปเยอะมากเที่ยวนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเปลี่ยนตลอดเวลาวันหนึ่งรำประมาณ 4-5 รอบเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเพราะว่าจะมีหลายกิจกรรมนอกจากการแข่งขันแล้วเนี่ยนะคะเราก็ยังมีการไปเผยแพร่ไปสอนให้กับโรงเรียนต่างๆที่นั่นด้วย
อืม อ๋อ
แล้วไปเผยแพร่การแสดงไปรำให้กับ ชุมชนที่นั่นได้เห็นได้ดู
แสดงว่า
ศิลปวัฒนธรรมไทยเราค่ะ
ไม่ใช่เราไปแข่งขันอย่างเดียว
ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์ คือไอ้ costume ที่ขนไปเนี่ยไม่ใช่ชุดแข่งขันเท่านั้นนะคือเรา
ใช่ค่ะมีต้องไปโชว์ด้วยค่ะใช่ค่ะในพิธีเปิดก็อีกโชว์หนึ่งนอกเหนือจากที่เราไปแข่งขัน
ไปโชว์ด้วย โอ้โห คุ้มเขาเชิญเราไปเขาคุ้มเลยนะอาจารย์
คุ้มค่ะเขาคุ้มค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราคิดในทางบวกเราก็คิดว่าเราไปเผยแพร่เพราะว่า เวลาที่เราเอาขึ้นโชว์เนี่ยค่ะทุกสายตาจะต้องจดจ้องการแสดงของเราเพราะว่าเนื่องจากว่า
ครับ
รูปแบบการแสดงเราจะไม่เหมือนของที่อื่นเขาที่อื่นเขาก็จะเป็นลักษณะการเต้นนะการใช้ปลายเท้าต่างๆเพลงก็จะเป็นตะวันตกของเราเนี่ยจะมีทั้ง
อืม ครับ
ดนตรีไทยดนตรีร่วมสมัยหลากหลาย
อ่า
แล้วก็เราก็ในนามของประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่จังหวัดจันทบุรี
อืม ครับ
จังหวัดเดียวเพราะฉะนั้น ศิลปวัฒนธรรมการแสดงที่เรานำไปโชว์ค่ะเราก็จะมีทั้ง ภาคทั้งสี่ภาคภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลาง
อืม
เรานำไปโชว์หมดเลย
อ๋อ
ไปทั้งทีเราไปครบ
เอาให้คุ้มเอาของเราไปโชว์ให้คุ้มเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น พิรมเลค่ะสมุทรทาบุรพาทิตพิรมเลก็คือใช้ บ้านเราเนี่ยเป็นเมืองท้องทะเลนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลักษณะ
อืม
การสร้างสรรค์ที่เป็นเหมือนกับชาวประมงไปออกไปหาปลามีความสนุกสนานรื่นเริงท้องทะเล
ครับ อืม
จะสังเกตว่าเครื่องประดับที่อยู่ใน ตัวของผู้แสดงเนี่ยก็จะเป็น กุ้งหอยปูปลา
อืม
ธรรมชาติเรานำมาผสมผสานกันนะคะ
อืมอ่ะมาที่น้องเจนหน่อยนะครับน้องเจนจิ
ค่ะ
ค่ะ
ลา เหนื่อยไหมขนของไปเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยค่ะมันต้องขนของเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> ก็เยอะเยอะนะ อืมเราเดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนนะน้องเจนนี่อยู่ชั้นปีไหนแล้ว
อยู่ชั้นปริญญาตรีปีที่หนึ่งค่ะ
เรียน ที่นาฏศิลป์เนี่ยตั้งแต่ชั้นปีที่เท่าไหร่
ตั้งแต่มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมาชอบอ่ะทำไมถึงไปเรียน
ก็ชอบค่ะ ชอบที่จะรำตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนที่นี่ค่ะ
อ๋อคือตอนเด็กเล็กๆเนี่ยเราก็อยู่บ้านก็รำไปเลย
ก็คือเรียน
รำเลย
รำตั้งแต่ตอนอยู่โรงเรียน
อ๋อ
ประถมเลยค่ะ
คือชอบ
ใช่ค่ะ
ชอบฉันมาสายนี้ใช่ไหมฉันชอบรำฉันเลยต้องมาอยู่นาฏศิลป์แล้วเราเรียนเอกอะไร
ใช่ค่ะ เอกนาฏศิลป์ไทยละครพระค่ะ
ตอนนี้ ละครพระตัวพระเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ ตัวพระก็คือคล้ายๆผู้ชายอะค่ะ แต่ว่าเป็นผู้หญิง
อ๋อนาฏศิลป์นี่คือหมายรวมถึงการรำการโขนอะไรด้วยใช่ไหม
เป็นในนาฏศิลป์ค่ะ
ใช่ค่ะโขนละครค่ะ
ใช่ค่ะ โขนละคร
โขนละคร
ใช่ค่ะถ้าโขนนี่คือจะเป็น
อ๋อ
ผู้ชาย
ผู้ชายก็จะแยกเป็นโขนพระโขนยักษ์โขน
อ่า
ขนลิง
ลิงแต่ถ้าละครก็จะแยกเป็นละครพระ
อืม
พระกับนาง
ละครนางอย่างน้องเจนน่ะจะเป็นละครพระอย่างตัวดิฉันเองสอนเป็นละครนาง
อ๋อ อ๋อเป็นตัวพระ อ๋อ
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีครูพระนาง
อืม แล้วน้องเจนไปเนี่ย ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมที่เราได้ไปแข่งขันนอกประเทศ
เป็นครั้งแรกค่ะ เป็นครั้งแรกที่เคยได้ไปต่างประเทศเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากที่แบบว่าไปแข่งขันครั้งนี้แล้วก็ได้รางวัลกลับมาค่ะ
เนี่ยบรรยากาศอย่างที่เห็นเนี่ย รู้สึกยังไงเข้าไปอยู่ในตรงนั้นอะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วอากาศที่นู่นแบบหนาวหนาวมากค่ะ ก่อนที่เราจะแสดงค่ะ ก็คือเย็นการแสดงก็คือสนุกค่ะ
อืม
เป็นการแสดงที่สนุก
อืมถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์เราขนาดไหน
ใช่ค่ะ เปิดมากค่ะ ไม่เคยไปแบบนี้แล้วคือเราซ้อมกันอย่างหนักมากค่ะ เพื่อไปแข่งกันครั้งนี้ค่ะ
อืมแล้วแต่ละชุดการแสดงเนี่ยนับไหมเราแสดงทั้งหมดกี่ชุดเนี่ยตั้งแต่ไป
เราแข่งทั้งหมด4ชุดค่ะ แล้วก็พิธีเปิดอีกหนึ่งชุดเป็น5ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็มีแสดงที่เป็นการเดินขบวนค่ะ
อ๋อ
อีกหนึ่งชุด แล้วก็แสดง เป็นเวิร์กช็อปกับโรงเรียนค่ะ แล้วก็แสดงให้
อืม
ในโนวาพลาต้าค่ะ ชมอีกใช่ค่ะ
ในเมืองนั้น
คือ
อ๋อ
ใช่
เราแสดงเยอะมากเลยค่ะ
แล้วอย่างที่ท่านอาจารย์บอกก็คือเราได้ไป เปิดคอร์สสอนเด็กๆอะไรแบบนี้อะไรด้วยเท่าที่เราไปดูผู้คนที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ น่ารักนะคะ เด็กๆก็แบบว่าให้ความสนใจกับการที่เราเอา การแสดงของเราไปสอนเขาอะค่ะ
ถือว่าเขาว้าวไหมเขาเห็นของเราเนี่ย
เขาว้าวค่ะเขาแบบอยากทำอยากเรียนอยาก
ว้าวไหม
ทำการแสดงที่เราเอาไปสอนเขาอะค่ะ
อ๋อ แล้วในฐานะที่เราได้นำศิลปะวัฒนธรรมของเราเนี่ยไปเผยแพร่อย่างนั้นเนี่ย ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกยังไงน้องเจน
ภูมิใจค่ะที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของการไปเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมครั้งนี้ค่ะ
อื ขอย้อนมาที่ท่านรองหน่อย
ค่ะ
การเดินทางครั้งนี้ จะเกิดผลสำเร็จไม่ได้ผมต้องถามก่อนว่าใครบ้างที่
ค่ะ
สนับสนุน ที่ให้การส่งเสริม
จริงๆต้องอันดับแรกเลยต้องขอขอบพระคุณท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีที่ สนับสนุนงบประมาณหลัก
ครับ
คือถ้าไม่ได้ ท่านนายกโจ้นี่เราคงจะเดินทางไปไม่ได้แน่ๆเพราะว่าเราเดินทางกันหลายต่อมาก
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ บริษัทบุญรอดเบเวอรี่โดยการนำของดร.ธีรพันธ์โล่ทองคำซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของบริษัทท่านก็ช่วยหางบประมาณสนับสนุน
อืม
แล้วก็รวมถึง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านก็ใจดีมาก
ครับ
ช่วยติดต่อประสานเพราะว่า ค่าใช้จ่ายโครงการสูงท่านก็จะช่วยว่าเป็นยังไงบ้าง ติดต่อได้ไหมยังขาดเหลืออะไรยังไงท่านก็เต็มที่ส่วนหนึ่งก็จาก วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี สนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่งแล้วก็จากผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษาที่ไป
อืม อืม
ด้วย ในการสนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้ค่ะ
อืมนะครับก็ถือว่าไปเนี่ยไปคือเกินคุ้มนะผมว่านะส่วนหนึ่งก็คือได้ไปประกาศศักยภาพ
ค่ะ ค่ะ
ของความเป็นคนไทยและยิ่งเป็นน้องๆเยาวชนอย่างนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับ นอกจากรางวัลรองชนะเลิศแล้วเนี่ย
ค่ะ
เซอร์ไพรส์คว้าไปอีกรางวัลหนึ่ง
ใช่ค่ะ
costume
ใช่ค่ะ
ยังไงอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
คือ อย่างเรื่อง costume เนี่ยก็คือด้วยความที่โจทย์เราเป็นตัวแทนประเทศไทยเนอะไม่ใช่แค่จังหวัดจันทบุรีอย่างเดียวเราก็อยากให้
ครับ
ชาวโลกทั่วโลกเนี่ยนานาชาติเขาได้รับรู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันมีดีหลายอย่างมันไม่ใช่มีแค่เท่งตุ๊กหรือ
ครับ
ท้องทะเลสวยงามบ้านเราอย่างเดียวเพราะนั้นเนี่ย การแสดงเราก็จะมีทั้ง4ภาคนำไปเพราะฉะนั้น costume เนี่ย ก็จะต้องมีหลากหลายซึ่งปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือเรื่องน้ำหนักเพราะว่าใช่ค่ะเราต้องซื้อน้ำหนัก
อ๋อ
ในการขนเสื้อผ้าไปประมาณ 6ใบ
อืม เพราะอย่างที่บอกคือต้องหลายชุด
ใช่
ใช่ไหมที่เจบอกแสดงแล้วห้าหกชุด
ค่ะแล้วแต่ละชุดเนี่ยก็คือเกือบ20คน แล้วไม่ใช่แค่ชุดอย่างเดียวจะสังเกตถ้าได้ดูจาก VTR เนี่ยคืออุปกรณ์ต่างๆเราก็ต้องขนไปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสมมติว่าเซิ้งบั้งไฟอย่างเงี้ยตัวพญานาคแต่ยังเราก็ยังดีที่เราอย่างไม้ไผ่เงี้ยเราก็ประสานกับทางเมืองที่เขาแข่งขันให้เขาช่วยหาให้เรา
ครับ อ่าอ่าอ่า อ๋อ โอ้โห โหถ้าแบกไปด้วยคงจะไม่ไหวอาจารย์
ค่ะหรือพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ประกอบการแสดงเงี้ยเราต้องขนไปเองหมด
อืม โอ้โห
เพราะบ้านเขาจะไม่มีแบบเราไงคะ
อ่าอ่าอา
ค่ะใช้การกันไม่ได้อะไรที่แล้วก็อย่างบางอย่างอย่างเช่น สงกรานต์อย่างเงี้ยที่เรานำไปแข่งขันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อุปกรณ์ปืนฉีดน้ำเนี่ยเราก็ไปแต่พอไปถึงเนี่ยปัญหาอุปสรรคคือ เราไม่สามารถที่จะใช้ได้ เพราะว่าเราเกรงว่าคือปืนแม้กระทั่งเป็นปืนฉีดน้ำเนาะแต่เราเกรงว่ามันอาจจะเกิดความรุนแรง ในต่อสายตาของทั่วโลกคือเป็นปืนถึงแม้ว่ามันไม่ใช่ปืนจริงๆเป็นปืนฉีดน้ำแล้วก็
อ๋อ
น้ำเราก็ใส่ไปไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าจะทำให้เวทีเขาลื่นเขาเลอะเพราะกลุ่มต่อไปเนี่ยเขาจะต้องแสดงเขาจะต้องเต้นอาจจะลื่นได้อาจจะเป็นอันตรายได้เราก็ใช้ไม่ได้แล้วก็เป็นพวก
อ๋อ
ใบกระดงกระดาษที่เราทำเป็นแทนเป็นน้ำอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาเห็นถึงวัฒนธรรมของบ้านเราในการเล่นสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
ก็ใช้ไม่ได้ อย่างเงี้ยเราก็ต้องแต่โชคดีที่คณาจารย์ที่ไป ด้วยเนี่ยท่านมีไอเดียบรรเจิดท่านก็ปรับเปลี่ยนให้กระทันหันเลยก่อนจากการขึ้นแข่งขันท่านก็มาปรับท่าปรับอุปกรณ์ว่าเราต้องใช้ยังไง
อื
ค่ะ
ม
ก็นี่คือใช้ประสบการณ์จริงๆเลยที่เราต้องไปแข่งขันกับเขา ต้องปรับเปลี่ยนมีโจทย์มาเอ้ยอันนี้ไม่ได้นะปืนใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามันส่อถึงความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื ม
เราก็ต้องเอาปืนออกตอนซ้อมไม่ได้แล้วทำยังไง อาจารย์ก็ต้องมาปรับท่าปรับแถวปรับมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วการแข่งขันอย่างเงี้ยฮะถือว่าเป็นการ เพิ่มศักยภาพหรือว่าทำให้เราเนี่ยมีความพร้อมที่จะไปสู่เวทีต่อไปยังไงในมุมมองของท่านอาจารย์
ค่ะก็ในมุมมองเมื่อที่เราได้รางวัลนี้นะคะมันก็มันเหมือนเพิ่ม มูลค่าเพิ่มความสำคัญให้กับทีมของเราทีมประเทศไทยคือในสายตาทั่วโลกเขาก็จะมองว่าเอ้ยเราไม่ใช่แบบ โนเนมแล้วนะเราก็ มีศักยภาพพอที่จะไปสู่สายตาของชาวโลกได้เนี่ยค่ะ
อื ม
เพราะฉะนั้นในเวลาที่ festival อื่นๆที่เวลาที่เราส่งไปประกวดหรือแม้กระทั่ง ทีมอื่นที่ไม่ใช่วิไลนาฏศิลป์จันทบุรีเนี่ย เขาก็จะมองภาพบวกของเราแล้วล่ะว่า
อืม
ไทยก็ไม่ใช่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อืมแล้วน้องเจล่ะครับมองว่าให้ประสบการณ์เรายังไงแล้วจะ ดีกับเราในอนาคตยังไง
ก็การไปครั้งนี้ก็เหมือนการเปิดโลกทัศน์ค่ะ เป็นการเปิดได้เห็นแบบการแสดงของชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะได้การแบบ ดี
อืมก็คือนอกจากเราไปโชว์แล้วเราก็ได้เห็นเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
วัฒนธรรมเนาะ เออแล้วถ้าดูของเขาแล้วเนี่ยเราก็บางอย่างเราก็ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยเห็นค่ะ
ถือว่าตื่นตาตื่นใจ
มากค่ะ
เท่ากับว่าไปนี่คือจะมีอะไรให้แบบตื่นตาตื่นใจตลอดเนาะ
ตื่นเต้นตลอดเวลาค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรา
เออให้
ในการไปครั้งนี้ค่ะเขาถึงได้บอกว่าเขาจะมีกิจกรรมที่หลากหลายมากเด็กที่เราไปเนี่ยเขาก็จะได้ประสบการณ์หนึ่งก็คือได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆได้รู้จักเพื่อนต่างชาติได้ใช้ภาษา
เออ อื ม
เรียนมาเนี่ยก็เลยแซวเด็กๆเขาว่าเป็นไงเรียนภาษาอังกฤษตอนนี้ได้ใช้จริง ๆ แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ละวันเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมของแต่ละชาติเขาจะให้เป็นเจ้าภาพเช่นสมมติว่า
อ่า อื ม
party night คืนนี้จะเป็นไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมในเรื่องของอาหารทำอาหารเพื่อไปให้เขาได้ชิม ได้รู้ว่าวัฒนธรรมไทยเขามีอาหารการกินความเป็นอยู่เป็นยังไง
อ๋อ
แล้วก็สอนในเรื่องของการแสดงของเราให้เขาเห็นได้เห็นด้วย แล้วพอเป็นถัดไปคืนต่อไปเป็นของชาติอื่น
อืม
ชาติอื่นเขาก็จะเอาศิลปวัฒนธรรมอาหารการกินมาโชว์
อ๋อ
ไปแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยทุกคืนค่ะ
อืมก็ถือว่าหลากหลายแล้วได้ใช้ไหมภาษาอังกฤษ
ได้ใช้บ้างค่ะแต่ส่วนมากเป็นโปรตุเกสค่ะมันยาก
อ๋อ
จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ใช้ภาษาสากลด้วย
แต่
ใช่ค่ะ
ใช่
ภาษามือ
<laughs> ใช่
เอออะไรประมาณนั้น
แต่ทางผู้จัดก็จะมีไกด์มีล่ามให้ เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางที่จะมาแต่ละที่ก็จะมีมาให้ค่ะ
อ๋อ
ก็จะช่วยได้แล้วก็ทางเราก็จะมีท่านอาจารย์ธีรพันธ์นะคะที่เป็น
อืม
ที่ปรึกษาหลักให้เรา เป็นช่วยเป็นแปลช่วยอะไรให้ช่วยคิดไอเดียต่างๆบางทีมันแวบแรกในการบางทีเราก็ไปหาวัตถุดิบจากที่นู่นเองก็มีอย่างเช่น
อืม มันหน้างานเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะท่านก็จะช่วยเพราะท่านเป็นนักการตลาดด้วย
เออ อืม ก้าวต่อไปเราตั้งเป้าเอาไว้ยังไงต่อ
ก็ ทุกๆปีก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องมีเวทีการแข่งขันระดับชาติระดับนานาชาตินะซึ่งอย่างนี้จะเป็นนโยบายหลักของวิทยาลัยแล้วก็สถาบันอยู่แล้วนะคะสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าปีละประมาณสัก2 ครั้งที่เราจะไปเผยแพร่ทั้งไปเผยแพร่ทั้งไปแข่งขันด้วยแล้วแต่โอกาสแล้วก็ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับ งบประมาณที่เราจะได้รับการสนับสนุนเพราะว่าไปครั้งหนึ่งหนึ่งค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งบางทีด้วยงบประมาณต่างๆที่
อืม
ตั้งแต่โควิดมันโดนตัดทอนลงมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ก็ยังเราของเราถือว่าเราโชคดีมากที่มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนให้การเดินทางในครั้งนี้ประสบความสำเร็จค่ะ
ครับ อืม อืมแล้วในส่วนของน้องเจล่ะครับเราตั้งเป้ายังไงใน step ต่อไป
เราก็ต้องฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆค่ะครูเขาจะได้แบบเลือกเราไปอีกในครั้งต่อไปค่ะ
อ๋อแสดงว่านี่ครูก็คัดตัวไปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราก็เจ๋งอยู่เหมือนกัน <laughs> ทีนี้อยากจะบอกอะไรถึงเพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะฮะในเรื่องของการช่วยกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยน้องเจน
ก็ศิลปวัฒนธรรมไทยค่ะแล้วก็ควรที่จะอนุรักษ์ไว้ใช่ไหมคะแล้วก็ควรที่จะเข้ามาศึกษาหาความรู้แล้วก็ ค่อยแบบ อนุรักษ์ไว้ไปเผยแพร่ต่อไปค่ะมันก็สู่คนรุ่นหลังได้ค่ะ
เนี่ยอาจารย์ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเนาะเพราะว่าถ้าจะว่าไปสิ่งพวกนี้มันคือรากเหง้าของเรา นะครับที่อยู่มาถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่มีตัวตนเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันนี้แต่มุมมองท่านอาจารย์ครับอาจารย์มองว่า
ค่ะ
อยากที่จะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านในเรื่องของการช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมไทย
ค่ะ ก็ อยากจะฝากสั้นๆนะคะถ้าเราไม่รักศิลปวัฒนธรรมของเราแล้วแล้วใครก็จะมารัก ศิลปวัฒนธรรมใครจะมาช่วยกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะเพราะฉะนั้น วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีก็เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์สืบสานถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมให้คงอยู่ต่อไปไม่ให้สูญหายเพราะฉะนั้นก็ ฝากถึง พี่น้องประชาชนทุกๆท่านผู้ชมรายการว่า อย่าได้ละเลย ในส่วนของศิลปวัฒนธรรมพยายามเอาศิลปวัฒนธรรมเราเป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศชาตินะคะให้เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยค่ะ
หรือถ้ามีภาคเอกชนอยากจะมาสนับสนุนส่งเสริมนี่ยังไงครับเข้าไปคุยที่วิทยาลัยเลยได้ป่ะ
ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าอยากจะติดต่อการแสดงหรือว่าให้เราไปโชว์ด้านศิลปวัฒนธรรมหรือให้เราไปสอนรำอะไรอย่างเงี้ยสอนรำสอนดนตรีของเราก็มีดนตรีสากลด้วยยินดีเลยค่ะวิทยาลัยนาฏศิลป์ยินดีแล้วก็เป็นเหมือนเป็นหน้าที่หลักเนาะในการอนุรักษ์ถ่ายทอดเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่ประเทศไทยประเทศชาติต่อไปค่ะ
ผมฝากย้ำอีกทีนะฮะท่านผู้ชมในส่วนของวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีก็ถือว่าเป็น center ในเรื่องของ เนี่ยศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะใครที่สนใจส่วนหนึ่งครับช่วยสนับสนุน ทางนาฏศิลป์ก็ได้
ค่ะ
ในการที่จะไปแข่งขันหรือว่า อยากที่จะให้ทางนี้ไปโชว์นะครับไปสืบสานวัฒนธรรมหรือไปทำกิจกรรมออกอีเวนต์เนี่ยทางนี้ได้หมดนะเพราะว่า
ค่ะ ยินดีค่ะ
เด็กที่นี่ใช่ไหมอาจารย์คือเรียนรู้เป็นหมด
ใช่ค่ะแต่งหน้าทำผมเป็นหมดค่ะ
นะทุกขั้นตอน นะไม่ใช่แสดงอย่างเดียวนะฮะฉากก็ทำกันเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดนตรีก็ทำกันเอง
ใช่ค่ะ
นะฮะเครื่องแต่งกายออกแบบกันเองทำกันเองทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับก็ถือว่ามาเรียนรู้ได้ใครที่อยากจะฝากลูกฝากหลานมาที่นี่นะฮะฝากได้เลยตั้งแต่ม.1 นะครับ
ค่ะ
ฝากได้เลยนะครับที่อยู่แต่ม.1
ค่ะ
เลยนะอย่างน้องเจเนี่ยยาวเลยนะฮะตอนแล้วก็เขาจะมีเรียนถึงปริญญาโทเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผลิตบุคลากรออกมาเนี่ย40 กว่าปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ได้จะ40 ปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะสถานศึกษาที่มีศักยภาพครับนะครับใครมีโอกาสก็ลองไปแวะเวียนไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับที่วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดจันทบุรีหรือไปร่วมกิจกรรมกันก็ได้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้เดี๋ยวคงจะได้รบกวนในโอกาสต่อไปด้วย
ค่ะ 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 ได้ค่ะได้
นะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวครับผมและผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันเลยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ